อ่าขนาดนี้อยู่ที่หินลานหินอะไรเนี่ย ลานหินแตกนะครับ นอนกันราบทราบเลยครับ
แต่ละคนขอสักรูนึงสิ
ฮะ เฮ้ย ลงไม่ได้รูแตก
หารูลงกัน
อย่ามาลงรูนี้ รูนี้เต็มแล้ว
อ่า อ่า พูดไปเมื่อกี้บันทึกแล้วนะครับ
เด็กๆขอทางเดินด้วย
บันทึกเป็นวิดีโอด้วย
นะบอส
นึกว่านางเอกบอกจะล่องหลืบ
มานา
เก็บขากันให้ดีนะฮะ
ถ่ายด้วยกัน
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวิดีโอล้วนๆเลย
หาแป้งพอดีมือเอ๋เลยอ่ะ บอกว่าสวัสดีค่ะ
เอากล้องปิด
ส่วนได้ส่วนใหญ่จะได้ขาบานกันนะครับ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยเด เออ เอ๊ะ เอ๊ะ